ถ้าคิดว่าศรีเทพร้างใน หนึ่งพันเก้าร้อย ตอนที่พญาละแวกมาตีอยุธยา ปรากฏว่าเมืองธมรัฐ เมืองธมรัฐคำว่าธมรัฐเนี่ยมันก็คือเขาศักดิ์สิทธิ์ที่เมืองศรีเทพออกมารับทัพพญาละแวก อ้าวถ้าเมืองมันร้างแล้วใครจะมารับทัพพญาละแวกหรือพระโพธิสัตว์ทั้งหลายออกมารับทัพพญาละแวกมันก็ไม่ใช่นะครับตรงนี้ตัวเมืองศรีเทพเองเนี่ยมันไม่เคยร้างนะเราอย่าไปเข้าใจผิดว่าศรีเทพร้างมันเพียงแค่ลดบทบาทเท่านั้นในวิทยานิพนธ์ของอนุรักษ์ดีพิมายเนี่ยได้พูดว่า มีการพบภาชนะสุโขทัยสุดท้ายก็คือบอกว่าศรีเทพประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ร้างไปเลยด้วยโรคระบาดเชื่อตามแบบคอสเวลนะครับเรื่องฤาษีตาไฟไอ้เรื่องการบอกว่าเมืองร้างโดยโรคระบาดเนี่ยมันเป็นแบบ บทสรุปที่จบได้ง่ายสุดอะคือไม่ต้องหาเหตุผลนะครับเมืองมันร้างคือนึกนึกนึกไม่ออกตอบไม่ถูกบอกเมืองร้างเพราะโรคระบาดแต่จริงๆเนี่ยนะครับคือการพบเครื่องถ้วยสุโขทัย ก็ไม่ได้หมายความว่า หนึ่งพันเก้าร้อย ต้องร้างเพราะเครื่องถ้วยสุโขทัยมันทำจนถึง หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อย ก็ยังทำกันอยู่ ใช่ไหมฮะทำไมไม่คิดว่าเมืองมันยังมีการเคลื่อน ประชากรอยู่ล่ะและหลุมขุดที่การพบเครื่องถ้วยพวกนี้เมืองศรีเทพมันยังทำการขุดตรวจสอบชั้นอยู่อาศัยเนี่ยยังอยู่ยังขุดน้อยมากถ้าคิดว่าศรีเทพร้างใน หนึ่งพันเก้าร้อย มันต้องถามกลับมาใหม่ว่า ในพระราชพงศาวดารตอนที่พญาละแวกมาตีอยุธยาถ้าเข้าใจว่าจะขึ้นมาทางด่านประคำนะครับปรากฏว่าเมืองธมรัฐ เมืองธมรัฐคำว่าธมรัฐเนี่ยมันก็คือเขาศักดิ์สิทธิ์ที่เมืองศรีเทพออกมารับทัพพญาละแวก อ้าวถ้าเมืองมันร้างแล้วใครจะมารับทัพพญาละแวกหรือพระโพธิสัตว์ทั้งหลายออกมารับทัพพญาละแวกมันก็ไม่ใช่นะครับตรงนี้ แสดงว่ามันมันต้องมีคนอยู่ในคำให้การขุนหลวงวัดประดู่ทรงธรรมบอกว่าพูดถึงพระราชาพระครูเมืองศรีเทพ อ้าวแสดงว่าถ้ามีพระครูอยู่ก็ต้องมีเมืองใช่ไหมฮะตรงนี้ และที่สำคัญก็คือในร่างสารตาประกาศข่าวสวรรคตเนี่ยของรัชกาลที่สองยังก็ยังต้องไปบอกเมืองศรีเทพ แสดงว่าทำไมครับเมืองศรีเทพมันไม่เคยร้างเพียงแต่ว่ามันลดขนาดของปริมาณจากเมืองที่มันเคยเป็น center ลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนเป็นเมืองขนาดเล็กเกิดขึ้นถามผมผมมองว่าเมืองศรีเทพมันลดบทบาทจริงๆเมื่อไหร่ คือเมื่อหลังจาก ข่าวเสร็จศึกการปราบอนุวงศ์เมืองเวียงจันทร์เนี่ยนะครับ เมื่อมีการยกเมือง ให้ตั้งเมืองท่าโลงให้เป็นเมืองวิเชียรบุรีเป็นเมืองใหญ่แล้วแล้วสำคัญก็คือเมืองวิเชียรบุรีเป็นจุดยุทธศาสตร์ใหญ่กว่า คนทั้งหลายเนี่ยจึงเทไปอยู่ที่เมืองวิเชียรบุรี ผลมันจึงทำให้ กลุ่มมูลนายในกรุงก็คืออย่างสมเด็จกรมพระยาดำรงเริ่มไม่รู้จักแล้วว่าศรีเทพ อยู่ตรงไหนยังไงแต่ขณะเดียวกันพวกมูลนายตามหัวเมืองอย่างเช่นเจ้าเมืองวิเชียรบุรียังทรงจำได้ว่าศรีเทพมันยังอยู่ตรงนู้นอยู่จริงๆคือความที่มันจะลืมจริงๆเนี่ย มันลืมประมาณช่วงรัชกาลที่สามตอนปลายเท่านั้นแหละแต่ขณะเดียวกันสมเด็จกรมพระยาดำรงเสด็จไปเมืองศรีเทพพระองค์ยังเห็นผู้คนอยู่นั่นศรีเทพไม่เคยร้างนะแค่จากเดิมเคยเป็นศูนย์กลางอาจจะลดเหลือแค่หมู่บ้านเท่านั้น